แนวทางในการสร้างความปลองดองสมานฉันท์เพื่อให้บ้านเมืองกลับเข้าสู่ภาวะปกติสักทีหนึ่งนั้นเนี่ย แล้วผมก็จะได้กลับไป รับใช้พี่น้องอยู่อย่างใกล้ชิด เรื่องนี้ก็มีคณะกรรมาธิการที่สภาก็ดำเนินการไปเยอะแล้ว นะครับก็ ท่านประธานกรรมาธิการก็คือผู้ที่เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ ได้มองเห็นว่าการปฏิวัติที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง พี่น้องเห็นไหมครับว่าหกปีที่ผ่านมา มีอะไรดีบ้าง มีอะไรดีในภาพรวมบ้างประชาชนเป็นยังไงบ้าง ระบบทุกอย่างเสียหายหมดกระบวนการยุติธรรมเสียหายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยพี่น้องครับ เราบอกคำว่าต่อต้านรัฐประหาร จริงๆแล้วพี่น้องครับทุกฝ่ายวันนี้รู้สึกว่า รัฐประหารที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันเป็นการรัฐประหารที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาเรียกว่าอาหรับสปริงนั้นเนี่ย ประเทศแล้วประเทศเล่าที่มีปัญหาอยู่ ก็เพราะว่าการที่ ผู้ปกครองไม่ได้สนใจประชาชนของเขาเอง แต่วันนี้ เราที่การที่เราถูกปฏิวัติรัฐประหารนั้น เกิดจากการที่ตกลงมากก็คือผู้ปกครองสนใจประชาชนมากไป นะครับก็เลยต้องถูกปฏิวัติ หวังว่าต่อไปนี้ ที่สุดแล้วต้องกลับมาที่เดิมว่า เราจะต้องช่วยกันทำให้ประชาชนมีความสุข ขอขอแสดงความยินดีกับบรรดานักประชาธิปไตยนักต่อสู้ประชาธิปไตยว่าอย่างน้อยๆขั้นตอนที่หนึ่งของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่หนึ่งก็ผ่านไปเรียบร้อยเมื่อคืนนี้ ผมขอขอบคุณสามร้อยเก้าสิบเก้าเสียง ที่ เชิดชูประชาธิปไตยและมองเห็นว่า ประชาธิปไตยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง
นอกจากนี้พันตำรวจโททักษิณยังย้ำค่ะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเดินหน้าสานความสัมพันธ์กับประเทศที่เรายังมีปัญหานะคะโดยจะไปพูดคุยด้วยตัวเองและยืนยันว่าจะทำงานเพื่อรับใช้ประชาชนอย่างเต็มที่สำหรับในช่วงท้ายพันตำรวจโททักษิณยังฝากเสียงเพลงส่งกำลังใจมาถึงกลุ่มคนเสื้อแดงและคนไทยทุกคนไปฟังกันนะคะว่าเนื้อเพลงจะเป็นอย่างไรบ้าง
น้ำที่ท่วมอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ ทุกเรื่องราว เธอเป็นหนี้อยู่ใช่ไหมเธอผ่อนไหวหรือเปล่าอย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังใช้ อยู่ได้ไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่าอย่าลืมเล่าสู่กันฟัง แต่ฉันยังมีน้องสาวอยู่ทั้งคน